โอ้
อยากได้ไหม อยากได้ไหมย่า
ถอยเข้ามาถอยเข้ามา
สงสัยย่าจะได้รางวัลกลับบ้าน
ถอยเขาได้ป่ะเนี่ยถอยเขาได้ป่ะเนี่ย
พี่ก็อยากได้ยีบอลอยู่ในรถ
บ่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  คอยจองแล้วคอยจองแล้ว
ตู้เย็นลุงเต้าอ่ะ
เออ
บ่บ่ตู้เย็นของใครของป้าอ้วน
เออ
มันเอาของใหญ่ได้ดิไม่อยากได้ของน้อย
หักเบิดหักเบิดหักเบิด เสาพันหักแล้วฮะ พอพอพอ มีอย่างไม่เอ๊ะของขวัญบัดนี่
ลงแค่นี้อื่นไม่เกี่ยว
ว่าไงหัวหน้า
ให้ซื้อเพื่อนกับแบก
อ๋อลังนี้เหรอ
ให้ของกันมินเด้ โอ้ยมินไหนของพ่อแอร์ไปไว้ตรงนู้น
ยังไม่
เอาขึ้นไปแบกมาเสียให้อันไหนเอามาลงมา
ของ เอฟ ซี
อันไม่ใช่อันฝากฝากถือกล้องให้ได้ไหม
ถ้าเอิดกันไม่ใหญ่ติดถือให้อยู่บ่ว่า ปวดพวกเอิดกันไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไหม
เดี๋ยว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 ขอพลังก่อน ขอพลังก่อน
เดี๋ยวเย็นนี้แบกกลับเย็นนี้แบกกลับเย็นนี้แบกกลับ
อันเครื่องซักผ้านี่พ่อเอาดอก
ฮะ
เครื่องซักผ้าพ่อเอาของขี้ข้านซักเออ
เขากี่ข้านซัก มาตัว ปฏิบัติคำนี้แล้ว
คอยอยากได้บุหรี่ตู้เย็นเอาไปแซ่
แอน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 เธอมาแปลกันแอนเธอมาแปลกันเธอมาแปลกันกันกันโพสตัวไหนกัน
ต้องได้สักหลังแล้ววะ นั่นละนั่นละของ ของเขา
ต้นน่ะมันต่ำโพดหรือเปล่า
มันหลุดใส่มือเขาเหรอเมื่อกี้นี่
มันตามมันมาตำแล้วเป็นนั้นมาตำแล้วไง พยาพ่นมัดขาดปานนั้น
พัดไฟพันไม่ได้เสื้อโซไม่ได้เอา
เร็ว
คือมันตาแดด
มันตาแดดแล้วล่ะ
เอามาแม่มาแม่มาไปสิมาห้าบาทนี่
หามองลงหามองลง
อันนี้ยิ่งใหญ่กว่ามาเมื่อกี้อีก
ใหญ่สุอัน
โอ้
อันข้าง
วางเลยวางเลยวางเลย
เออ
อันนี้จากไหนเนาะ
อลังการมากปีนี้
บังมัดต้นกินหนัก
<laughs>
ไปเอาต้นกินหนักต้นไม้นะ
มันต่ำโพด มันต้องมาสูงกว่านี้
ต้องต้องกินหมัดแก่ผลมัดสุดท้าย
ท่านบอกให้ลูกมัดสูงสูงอยู่พยาพ่นมัดคักปานนั้นจะไปแก่จังไหน
ว้ายไม่ยาก
มันวนอยู่จะเบิดมือมาตอนคิดมานะ
เอา ค่อยเอาของไปเก็บก่อน
เอาโต๊ะมาตั้งมาตั้งของขวัญหน่อยๆว่ะ
อืม
ของขวัญเล็กต้องอยู่สูงกว่า
อันค่าขนส่งกับสิแพงอยู่เด้อ ถ้าผู้ใดจับได้ก็เลย อืม ถ้าคอยบ่ถ้าถ้าคอยได้เลยก็โอเค คอยแบกเมื่อก็ได้ซ้ำนี่
จ้างแก่ไปมั้งนี่
แม่นแล้วคอยมีรถ
หมายตาไหนไว้พี่
ฮะ
หมายตาไหนไว้
เฮ้ยไอ้ที่ห่อกระดาษน่ะ
ห่อกระดาษสวยๆกว่าเพื่อนเนี่ยนะ
สวยกว่าเพื่อนไอ้ที่สวยกว่าเพื่อนน่ะเล็กๆเราไม่ได้เอาเครื่องใหญ่เราเอาเครื่องเล็กๆเออ
ผมว่าเรา ยกไปเลยเพราะว่ายังไงมันก็เป็นของเรา
ยก ยังไงมันก็ต้องเป็นของเราเนาะ
เออ ก็ตื่นเต้น
เออ
นะ
ใครก็สิจองเดี๋ยวเดี๋ยวขอพลังบวกก่อน
ฮะเมืองของขวัญ
อาชีพเป็นงานเองซื้อคน
อันนี้จะเป็นของ YouTube นะครับผม อันนี้จะเป็นของชาวบ้านนะครับผม
ไปเลย
ตรงนั้นติดกี่ตัวเมื่อ
ห้าสิบกว่าได้ไปเลย หน้างานต้องมีให้เขาลง ลงลำดับชื่อไว้ เออชื่อเราเขียนยังชื่อน่ะ โยกเลย ถามเนี่ยเป็นทหารเนาะเขาเขาสิมาทำงานจะคนมาสั่นล่ะ เพราะว่ากันนั่งอยี่น้ำกันอยู่นี่
ไพ่ที่ให้เจ้า
ไอ้เรียกว่ากันหายมัน
เจ้าที่ให้ ไพ่
ลองคำถามมันดู แต่ว่าเขามาร่วมงานจะคน
ว่าก็มีแต่เฮานี่ล่ะ ก็สิจับแต่เฮาตัว
กันนั่งอยู่น้ำมันนี่ก็สิ
<laughs> กินหยังเปรี้ยว เอาคือมีก๋วยเตี๋ยวกินเปรี้ยว โอ้ซื้อมา
เออขนาดนั้นคำตอบมาซื้อมาอยากกินกับซื้อเอา
ก็ซื้อผู้เดียวเนาะเพิ่นเนาะ กินเป็นผู้เดียวเนาะ
ย่าที่โต๊ะสีขาวอยู่ไหน
เมือง YouTube ตื่นเต้นกับของขวัญนะครับผม
เอาผ้าเอาผ้ามาคลุมโต๊ะบ้างก็ได้นะ
ของขวัญชิ้นใหญ่ๆนะครับผมเพิ่งพากันพุทธสวตื่นเต้นนะ
โต๊ะสีขาวให้น้อยนะ จะเอาโต๊ะขาวโต๊ะสีน้ำเงินเอาโต๊ะขาวดีกว่าเนาะสีน้ำเงินมาตั้งกับข้าวกิน
แมน
โต๊ะสีขาวให้น้อย
คือสิตื่นเต้นเนาะเพิ่นรางวัลเพิ่นคิดว่าเพิ่นสิได้แล้วอันแม่ใหญ่แม่นางหมอนกิวเนาะ
ไม่น่าหมดกิ้ว
มีแต่นอนเว้นเพิ่นสิได้น้ำเพิ่นอยู่หั่นแหละนอนเง้นนอนเง้นน่ะอย่างเดียวละเพิ่นน่ะ เออ ตื่นเช้ามาน่ะหาแต่หม่องนอนเง้นน่ะแม่นางหมอนกิว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ฮะ บ่อ้ายออกไปกินเอาก็ได้ดอก
ไอ้ปูมันไปหยัง
ไปซื้อของขวัญ
โอ้
<laughs>
ตัวที่เอาหยังบอกบอกมา
ข่อยบ่ บ่เอาหยังก็ได้เจ้าจับได้หยังเจ้าต้องให้ข่อย เออ เอองั้นตำลังในตู้เย็นสามอันก็ดีคักเนาะ
ตัวตัวเนี้ยไปขะตัวเนี้ยไปวางแล้วตู้เย็นกันขอปูแล้วปูว่าให้กันวะ
ฮะ
คนขอปูทิพย์คน
จะของเพื่อเป็นของเพื่อนะโห ปูให้ปูกันขอจะเศร้าแล้ว
อันนี้ต้องมากับดวงแล้ว อันนี้ต้องมากับดวงแล้วงานนี้
บ่ได้อันใหญ่ก็ได้อันน้อย
เจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งนี่เจ้าเบิ้งนี่ ข่อยซักยันไว้เรียบร้อยแล้วเจ้าเบิ้งนี่
ว่าอูดมานี่
โอ้ยเข่าข่อยอย่างเดียว <laughs> เจ้าเบิ้งนี่เจ้าเบิ้งนี่ข่อยทายไว้แล้วคือต้องเข่าข่อยแน่นอน
แม่วะ
เออ
เออ โอ้ยเข้าซะให้มีแซ่ซะ
เออพ่อเด็กมีแต่
แมน
เออ
ขอให้มีแซ่
ค่อยบ่ได้ซื้อน้ำแข็ง
แมน
เออ
ยังบ่ได้หิวน้ำแข็งไปทุกอย่าง
แมนบ่ค่อยบ่ได้รักน้ำแข็ง
สงสารไอ้เปรี้ยว
เออ
สงสารไอ้เปรี้ยวมันเสยจะไปเอาน้ำแข็งเปรี้ยว
มันต้อง มันต้องได้หลังใดหลังหนึ่งเหรอวะ
สามหลังคุณเนาะสี่หลังคุณเนาะ
เออ เออ อืม
โอ้ยได้นะพ่อ ได้นะสาธุแล้วมาแรงยาย
โอ้ยของฝันดี
พูดแล้วไม่ตื่นเนาะตื่น
อืมหมูหมู
อันนี้ลาบค่ะหนังใส่ลาบใช่ค่ะ
เอาลาบ ยำต่างหากใช่ไหม
ยำต่างหากค่ะหูหมูต่างหาก
ไม่ใช่ลาบ
ฮะ
อันนี้ใส่ลาบ
ลาบหูหมูไม่ใช่ลาบหูผัวเนาะ
แก้วยัง
ถ้าเกิดพูดได้ก็ลาบหู
อยู่เฮือน
วันนี้กับข้าวมีอะไรบ้างวันนี้ เมนูแซ่บ
มีลาบหมูยำ
อุ้ย
ๆลาบ
หูหมูแล้วก็ต้มเล้งนะคะ
อ๋อมีลาบหมูยำหูหมูแล้วก็ต้มเล้ง
ต้มเล้ง
อภินันทนาการมาจากแม่ล่าและป้าใหญ่นะคะทุกคนนี่
อืม
แม่ล่าป้าใหญ่ มันก็ภาษาย่าชิ
แล้วคนที่มาจากคนมือนี่
ทำงานป้าภาษาทำงานย่าชิลงคลิปทุกคน
ป้าป้าป้า
ทำงานอยู่สังเกตในคลิปป้า
เห็นบอกว่าแล้วอีกแล้วอีกแล้วบอกแล้วแต่ปานนั้นอยากได้รางวัลใหญ่ไหมเนี่ยอันนี้
อันนี้
เบิ่งดูเบิ่งแล้วลงจะคลิปไหม
ย่าชิลงคลิปทุกคน
แม่นางหมอนกิวและร้อยคลิป
แพ้เลย
เออแม่นางหมอนกิวร้อยคลิป
อุ้ยยำปลาหมึกเราเราได้ทำไหมเนี่ย เราไม่ได้ไปซื้อ
อืม
เราไม่ได้หาผู้ชายเด้อฝากกระดูกนะชอบเอง
ปลาหมึกเลย เยอะเนาะ
ฮะ
เยอะแล้วเยอะแล้วงั้นเดี๋ยวมันจะมีเพราะว่าเอ่อน่าจะ
อ๋อ
หมื่นสองพันนะที่เราใช้ไปเนาะ
ไปไปเอา มาหากันซอยอีก
ประมาณหมื่นสองพันเดี๋ยวจ่ายค่าน้ำมันสักหน่อย เอาตัวหมูหนึ่งตัวตัวบ้าใหญ่ทุกคน
ป้าป้าถามนะ
แปดกิโล
คนที่มาจากคน
ร้อยร้อยสิบแปดกิโล
คนจะมากี่คนเราไม่รู้เพราะว่าเหตุการณ์ล่วงหน้าเราไม่อาจรู้ได้ ถ้าถ้าไอ้ทิศถ้ารู้ได้ วันที่สองนี่เลขออกอะไร
อันที่สอง
เออ
สี่สอง
โอ้ยมันกับปวดพวดนะสิ
สื่อเลย
สื่อสี่หนึ่งมันบอกสี่สอง
ออกแน่นอนสี่สอง
ถ้าออกไก่เคี่ยงจังบอก
อาอาอายุ
เป๊ะ
อายุผมออกอายุผมแน่นอน
ๆมันสื่อว่าห้องกันเหมือนไปพักไง
โอ้
เอ้าคนตาไล่บอกเมื่อกี้ที่ตั้งแปดนาทีกว่าแบบคือมาหันเบิ่งทีเจ็ดนาทีครึ่ง
โอ้คนเป็น <laughs>
เจ็ดนาทีครึ่งอะไรแบบนี้
เจ้าหยุดเจ้าหยุด
โอ้ยกดผิดน้ำกันเลยเนาะ
อันคอย จองพัดลมเด้อ โอ้คอยจองตู้เย็นพัดลมมาสนะ